ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
วันช่วยได้กับจุ๋มลุยเองครับคุณผู้ชมครับวันนี้จะพาไปดูชีวิตของน้องเด็กหญิง สาม คนที่ต้องแบกรับภาระของคนทั้งครอบครัว คุณพ่อเป็นผู้ป่วยติดเตียง คุณย่าก็เป็นผู้พิการร่างกายไม่แข็งแรงนะฮะแล้วน้องทั้ง สาม คนนั้นก็ต้องหาเลี้ยงชีพทุกคนแล้วก็เรียนไปด้วย ไม่ทราบว่าอนาคตนั้นจะได้เรียนต่อหรือเปล่า ติดตามชีวิตของพวกเขาในวันช่วยได้กับจุ๋มลุยเองครับ
ไปไหนคะลูกคะ เอ้าไปโรงเรียนอยู่ไกลไหมล่ะลูก อ่ะงั้นขึ้นมารถกับป้าเลยมามามาขึ้นมาเลยนะลูกนะฝั่งนี้ลูกลูกครับ มาลูกมามาทางนี้เลยลูกมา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  คุณผู้ชมคะเด็กนักเรียนที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังของจุ่มนี้ ใครจะไปรู้ล่ะคะว่าต้องแบกรับภาระอันยิ่งใหญ่ ไหนจะต้องเรียนไหนจะต้องดูแลพ่อและย่า และสิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องทุนการศึกษาค่ะ ที่ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร และไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร วันช่วยได้กับจุ๋มลุยเองวันนี้นะคะ ไปลูกป่าเดี๋ยวไปส่งโรงเรียนกันเลยนะลูกนะ
วันนี้จะมีโอกาสลงพื้นที่มาที่ตำบลด่านเกวียน จังหวัดนครราชสีมา มาสัมผัสชีวิตน้องๆทั้งสามคน มีน้องเพชร น้องพลอย และน้องแพง ที่ต้องยืนสู้ด้วยตัวเอง ในวัยเรียน เนื่องด้วยพ่อประสบอุบัติเหตุ ทำให้ต้องนอนติดเตียง และมีย่าที่ชรา เดินเหินไม่ค่อยสะดวกต้องดูแล ทั้งสามคนต้องสลับกันหยุดเรียนเพื่อดูแลพ่อและย่า วันไหนต้องพาพ่อไปหาหมอ ก็ต้องหยุดเรียนกันทั้งสามคน
เป็นยังไงบ้างลูกชีวิตของหนูลำบากยังไงบอกป้าสิลูก
ก็จะเป็น เวลาเรียนค่ะ
จ้ะ
มันก็จะไม่ค่อยพอค่ะ
ยังไงลูก
เรียนไม่ทันค่ะ
น้อยใจกับชีวิตตัวเองไหมลูกทำไมต้องมาเป็นแบบนี้
ก็เคยอยู่ค่ะ
แล้วตอนนั้นพ่อคิดยังไงลูก
คือคิดว่าไม่อยากดูแลพ่อหรอกค่ะ
อืม
แต่ก็ต้องคิดใหม่ค่ะ เพราะว่าพ่อเคยดูแลเราตั้งแต่เด็กค่ะ หาเงินให้เราค่ะ ส่งเราเรียนค่ะ
ความรักความฝันและความจน มันเป็นขีดกั้นบางๆของเด็กสามคนนี้ เพราะไม่รู้ว่าอนาคตของเด็กทั้งสามคนจะเป็นอย่างไร อย่างโชคดีที่มีหลายหน่วยงาน ทั้งภาครัฐและประชาชนเข้ามาเอื้อมรับ โอบมืออุ้มพอช่วยเหลือ จนน้องๆได้มีเงินที่จะพอดูแลพ่อและย่าจำนวนหนึ่งแต่ยังขาดทุนในการศึกษา จุ๋มเลยปรึกษาทางท่านคณะกรรมการปฏิรูปประเทศ ด้านการศึกษาเพื่อหาทางออกให้น้องๆทั้งสามในเรื่องการศึกษาในอนาคตทันที
เพื่อที่จะเป็นทุนการศึกษาของเด็กเนี่ยต้องต้องมีการจัดการพอสมควรนะครับ
ค่ะ
นะเพราะว่าเด็กยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับเรื่องนี้ผมเองก็ก็ก็มีความเห็นใจนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ก็พยายามให้การสนับสนุนนะครับถ้ามีโอกาสในทุกๆเรื่องอยู่แล้วนะครับ
คงมีแสงสว่างให้กับน้องในเรื่องการศึกษาที่ทางบุคลากรทางการศึกษาตกปากรับคำในการช่วยเหลือเข้ามาตรวจสอบดูแลในเรื่องเงินบริจาคเพื่อการศึกษาของน้องทั้งสามหากท่านใดจะช่วยเหลือน้องในเรื่องทุนการศึกษาก็สามารถช่วยเหลือได้ที่เลขบัญชีของน้องโดยตรงเลยนะคะ หนทางที่มืดมิดชีวิตที่มืดมนขอเพียงน้ำใจคนให้รอดพ้นชีวิตที่เลือนลางและทั้งหมดนี้ในวันช่วยได้กับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว ครบเครื่องเรื่องป่าบร้ากินป่าบร้าต้องจ่าวิรัต สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ